ถ่ายลงมา พัดลงมา ทำให้ความเร่าร้อน ก็ค่อยๆจางคลายหายไป ก็ทำให้เกิด ความเยือกเย็น ขึ้นมา อันนี้ก็ต้องมองไปถึงบุญบารมี ของผู้วายชน ที่ท่านได้สั่งสมมาเป็นเวลานาน ถึงอายุ 91 ปี ใช้ชีวิต มาตั้งแต่เยาว์วัย จนกระทั่งแก่เฒ่าชรา อันบุญบารมีนั้น เป็นสิ่งที่ต้องสั่งสม ก็เรียกว่าสั่งสมบุญบารมี เราท่านทั้งหลายเกิดมาเป็นมนุษย์ เมื่อเราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยต้องสั่งสมบุญบารมี ใครสั่งสมบุญบารมีไว้มาก บุญบารมีเหล่านั้นก็จะติดตามไป เพราะบุญบารมีเป็นทรัพย์ติดตาม ในบรรดาทรัพย์ทั้งหลาย ทรัพย์ติดที่ ทรัพย์ติดตัวทรัพย์ติดตาม ทรัพย์ติดที่ก็คือบ้านเรือน พื้นแผ่นดิน อะไรเหล่านี้จะเรียกว่าเป็นทรัพย์อยู่กับที่ ทรัพย์เหล่านี้ก็จะเปลี่ยนแปลงไป ตามเหตุตามปัจจัย เขาจึงเรียกว่าสมบัตินั้นผลัดกันชม เราชื่นชมในทรัพย์สมบัติ เดี๋ยวเมื่อเรา ไม่รู้จักบริหารทรัพย์สมบัติ ทรัพย์สมบัติเหล่านั้นก็ต้องตกไปอยู่ที่บุคคลอื่น ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เว้นไว้แต่ว่าทรัพย์สมบัติเหล่านั้น เป็นของพระศาสนา เช่นพื้นแผ่นดินถ้าเป็นของพระศาสนาแล้วเนี่ย ขายก็ไม่ได้ ให้ใครก็ไม่ได้ เพราะว่าเป็นศาสนาสมบัติกลาง อาตมาได้ซื้อที่ดินของโยมเพื่อขยายเขตวัดเขาเจดีย์ ดำเนินการอยู่ประมาณ3 ปีกว่าจะโอนกันได้ ต้องรวบรวมเอกสารสิ่งนั้นสิ่งนี้ ต้องส่งไปที่ดินส่งมาที่อำเภอส่งไปที่จังหวัดส่งไปที่ กรมที่ดิน ย้อนกันไปย้อนกันมา ประมาณ3 ปี 3 ปีนั้นก็ถือว่า รวดเร็วเลย เพราะบางวัดนี่ยังไม่ได้โอนยังไม่ได้จัดให้มันเรียบร้อย ที่จะขอสร้างวัดก็ทำไม่ได้ที่เป็นวัดอยู่แล้วจะสร้างที่โน่นนี่ก็ไม่ได้เพราะยังไม่ได้โอนกัน แต่ว่าถ้าเป็นของญาติโยมเนี่ยก็เรียกสมบัติผลัดกันชม เดี๋ยวต้องไปอยู่ที่คนนั้นไปอยู่ที่คนนี้ เราเป็นทรัพย์อยู่กับที่ แต่ก็เปลี่ยนแปลงไปได้ ทรัพย์ติดตัวคือวิชาความรู้ วิชาความรู้ทั้งหลายนั้นเป็นทรัพย์ติดตัว ไปที่ไหน วิชาทรัพย์เหล่านั้นก็ติดตามไป มีวิชาเหมือนมีทรัพย์ที่เขากล่าวไว้ แต่บุญกุศลคุณความดีนั้นเป็นทรัพย์ติดตาม เหมือนเงาตามตัวของเรา เราเดินไปไหนเงาก็ตามไป การจึงกล่าวว่า บุญกุศลคุณความดีเป็นทรัพย์ติดตาม เราไปที่ไหนอยู่ที่ใด บุญกุศลคุณความดีเหล่านั้นก็ตามมา เมื่อเราเชื่อตามหลักในพระพุทธศาสนาแล้วนี่ถือว่า ตามไปทุกภพทุกชาติไปด้วยซ้ำไป เพราะว่าเป็นบุญเป็นกุศล ที่เราสร้างขึ้นมาที่เรากระทำขึ้นมา เพราะฉะนั้นคุณแม่ยอมใจรัต ถือว่าท่านได้สั่งสมบุญกุศลมามาก ได้สั่งสมคุณความดี มามากมาย ตั้งแต่เยาว์วัยจนกระทั่งแก่เฒ่าชรา แล้วก็ยังถ่ายทอดบุญกุศลบุญความดีเหล่านี้ ให้กับลูกๆหลานๆต่อไป ก็จะต้องสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีไว้ เพื่อจะได้เป็นทรัพย์ติดตามต่อไป การใช้ชีวิต ด้วยสติปัญญา เพราะฉะนั้นท่านจึงมีอายุยืนยาวนานและก็จากไปก็เพราะโรคชรานั่นเอง คืออยู่จนกระทั่งว่า หมดเรี่ยวแรง อยู่จนกระทั่งว่า เคลื่อนไหวไปไหนไม่ได้ จนกระทั่ง เสียชีวิต เพราะ ไม่มีแรงแล้ว ใช้มามากแล้ว90 กว่าปีแล้ว ใน90 กว่าปีที่ใช้มาใช้ด้วยปัญญา ใครก็ตามได้ใช้ชีวิตด้วยปัญญาเนี่ยถือว่าชีวิตนั้น ประเสริฐ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านได้ทรงตรัสไว้ ว่าปัญญาชีวีชีวิตมาหุเศรษฐัง แปลว่าชีวิตของผู้ที่เป็นอยู่ด้วยปัญญาประเสริฐที่สุด เพราะใครที่ใช้ชีวิตด้วยปัญญาเนี่ย มีความรู้ มีความเข้าใจในการดำเนินชีวิต อะไรควรอะไรไม่ควรอะไรเป็นบุญเป็นบาปอะไรเป็นความเสื่อมความเจริญ ใช้สติปัญญา รู้รอบรู้ลึกรู้กว้างรู้ไกลแล้วก็เข้าใจในการดำเนินชีวิต เมื่อใช้ชีวิตไปด้วยปัญญาเนี่ยชีวิตก็จะประเสริฐที่สุด เพราะชีวิตนี้อยู่ด้วยปัญญา ปัญญาในที่นี้ก็คือความรู้ความเข้าใจนั่นเอง ถ้าเรามีความรู้มีความเข้าใจในการดำเนินชีวิตแล้วเนี่ยชีวิตก็จะประเสริฐ ชีวิตที่จะประเสริฐได้ก็เพราะ ปัญญาดังที่กล่าว หลักในพุทธศาสนาว่าปัญญารอบรู้ในกองสังขาร คือร่างกายและจิตใจ แต่ปัญญาในทางโลกนั้นหมายถึงรู้ในวิชาการต่างๆในวิชาการในศาสตร์นั้นๆในแขนงนั้นในแผนกนั้น ที่เราหาความรู้รอบตัวกันเนี่ย เป็นโลกิยะปัญญา เป็นความรู้ของชาวโลกที่จะต้องแสวงหากัน ให้ได้มาซึ่งปัญญาเพื่อดำเนินชีวิต แต่ว่าปัญญาในทางศาสนานั้น เป็นปัญญาที่รู้จักใช้ชีวิต ปัญญาในการดำเนินชีวิตเนี่ยเพื่อให้ได้ทรัพย์สมบัติมาเลี้ยงตัวเลี้ยงครอบครัวสงเคราะห์หมู่ญาติ บำเพ็ญบุญตามพระศาสนา ทำประโยชน์อื่นนั้นก็เรียกว่าโลกิยปัญญา แต่ปัญญาในทางธรรมนั้นคือโลกุตตรปัญญาปัญญาดับความทุกข์ได้ มีปัญหามีความทุกข์อะไรบังเกิดขึ้นก็สามารถที่จะใช้สติปัญญาดับไปได้ ชีวิตของผู้ที่เป็นอยู่ด้วยปัญญาเนี่ยจึงประเสริฐที่สุด ถ้าเรารู้จักใช้ แต่ถ้าเราไม่รู้จักใช้ชีวิตให้เกิดปัญญาเนี่ยน่าเสียดาย ดังชีวิต ของคนบางคนที่ไม่รู้จักใช้ปัญญาไม่รู้จักวิเคราะห์ว่าอะไรผิดอะไรถูก อะไรดีอะไรชั่วอะไรควรอะไรไม่ควร ไปสร้างปัญหาสร้างความเดือดร้อนให้บังเกิดขึ้นกับตนเองกับครอบครัวกับพ่อแม่พี่น้องครอบครัวเพื่อนฝูงสังคมชาติบ้านเมือง ถึงจะมีความรู้ทางโลกอย่างไรก็ตามถ้า ใช้ชีวิตไปในทางที่ผิด ในพระพุทธศาสนาถือว่าบุคคลนั้นไม่มีปัญญา เพราะฉะนั้นเราต้องมีปัญญาในทางธรรมคือทางศาสนา ดังที่พระพุทธเจ้าได้ทรงสอนไว้ ว่าเราต้องอยู่ด้วยปัญญาใช้ชีวิตด้วยปัญญา เพราะปัญญาสามารถที่จะรู้ ความทุกข์รู้เหตุให้เกิดทุกข์ความดับทุกข์และก็ปฏิบัติให้ความทุกข์หมดไป คือรู้ปัญหารู้เหตุของปัญหาการดับปัญหาวิธีปฏิบัติให้ปัญหาหมดไป นั่นก็เรียกเป็นผู้มีปัญญา และคุณแม่ยองชัยรัตน์หรือเกศรีสม ชื่อว่าท่านใช้ชีวิตด้วยปัญญาในทางศาสนา เป็นนักบุญในศาสนาเป็นผู้มีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศล แล้วก็ยังถ่ายทอดไปถึงลูกๆหลานๆให้มีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศล ทำให้ลูกนั้นมีความสุข มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าไปด้วยบุญกุศลคือคุณความดี ก็เพราะอาศัย ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ได้ถ่ายทอด อุปนิสัยเหล่านี้ให้แก่ลูก ลูกจึงประพฤติปฏิบัติ ตามแบบอย่างแบบแผนแบบฉบับของผู้เป็นพ่อเป็นแม่ ลูกทุกคนจึงมีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า เนื่องในโอกาสที่ท่านทั้งหลายมาร่วมกัน บำเพ็ญกุศล ตั้งแต่วันเริ่มต้นคือตอนที่ท่านเสียชีวิตอยู่ที่บ้าน อาตมาเมื่อทราบข่าวในค่ำคืนนั้นก็ได้มาร่วมรดน้ำศพ ที่บ้าน โยมบอกว่าตั้งศพที่บ้านไว้ ระยะหนึ่งเพราะว่าที่วัด ทุ่งคอยแห่งนี้ศาลาที่ตั้งศพไม่ว่าง มีศพอยู่ อาตมาก็แนะนำว่าให้ตั้งที่ศาลาใหม่ ก็มีสถานที่กว้างขวาง ลูกๆหลานๆบอกว่าไม่เหมาะ ก็ศาลาตรงนี้เป็นสถานที่บำเพ็ญกุศล เพราะฉะนั้นก็ตั้งไว้ที่บ้าน3 คืนแล้วก็มาตั้งที่วัด เพราะฉะนั้นก็ได้ ดำเนินการ ในลักษณะอย่างนี้ ลูกๆหลานๆก็ถึงจะลำบากอย่างไรก็ต้องทำถือว่าทำเพื่อแม่บูชาแม่ รำลึกถึงคุณของผู้เป็นแม่ถึงจะยากลำบากอย่างไรก็สามารถที่จะทำได้ ทำเพื่อ บูชาคุณเพื่อตอบแทนคุณเพื่อสนองคุณ ของผู้มีพระคุณ ถือว่าลูกๆก็ มีเครื่องหมายของความเป็นคนดีอยู่ในสกุลในสังคมดังกล่าวมา การปรารภธรรมนิดๆหน่อยๆก็พอที่จะเป็นข้อคิดแก่ท่านทั้งหลาย ขอให้เราทุกท่านนั้นจงดำเนินชีวิตด้วยปัญญา ใช้ปัญญาใช้ความรู้ความเข้าใจในการดำเนินชีวิต ชีวิตนั้นก็จะมีความสุขมีความสงบร่มเย็นดังกล่าวมา ขอบุญกุศลคุณความดีที่ลูกๆทั้งหลายและญาติสนิทมิตรทั้งหลาย บ้านใกล้เรือนเคียงพี่น้องพวกพ้องเพื่อนฝูงที่ร่วมกันบำเพ็ญบุญกุศลนี้ จงสำเร็จแก่จิตวิญญาณของคุณโยมแม่ยอมไพรัตน์ที่เกตที่สมผู้จากไป ขอท่านจงได้รับรู้และอนุโมทนาในบุญกุศลทุกประการ และขอให้ทุกท่าน ที่ได้ร่วมกันบำเพ็ญกุศลนี้จงประสบความสุขความเจริญ ในหน้าที่การงานด้วยกันทุกท่านเทอญ